สวัสดีค่ะ กลับเข้ามาไม่ใช่ เพิ่งเลิกงานจ้ะ เลิกงาน ตี 5 something ใดๆกว่าจะได้ออกมาก็อุ๊ยอะไร กว่าจะได้ออกมาก็ ตี 5:30ก็ขี่รถกลับมาบ้านอีกก็6 โมงนิดๆก็แวะซื้อ นี่จ้ะ ปลาส้ม นะจ๊ะแล้วก็นี่ราคายังอยู่เลย40 บาทแล้วก็คนแจ่วเนาะ อันเขาเอ่ยยังน้ำพริกตาแดงไหมอันนี้ไหมอันนี้ไหมเห็นบ่นี่เห็นบ่เอ้าแซ่บแซ่บปลาแดกแน่นอนชีวิตขาดปลาร้าไม่ได้ เธอจะมาให้ฉันขาดปลาร้าได้ไงแล้วก็ข้าวเหนียว2 ห่อเหมือนเดิม ด้วยความที่แบบอยากกินมากแกอยากกิน อันนี้เขาให้มา แต่ถามว่ากินไหมไม่กินเผ็ด เอามาประดับ อยู่คนเดียวทุกคน กินอะไรก็ได้ กินง่ายๆ ชีวิตโสด ตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะอยู่คนเดียวได้นานขนาดนี้ ก็คงจะต้องคิดว่าต้องมีคนมาจีบฉันบ้างละ เฮ้ย ที่ไหนได้ คิดไม่ถึงเหมือนกัน เพราะจะเงียบขนาดนี้ ไม่มีผัก ไม่มีอะไรเลย ซื้อมาแบบไหนก็กินแบบนั้นเรียวๆ คืออยู่คนเดียวแล้วประเด็นอะ กลัวว่าจะกินไม่หมด อุ๊ย เสียงโทรศัพท์ดัง กลัวว่า ถ้าซื้อผักมา มันจะเน่าซะก่อน เพราะฉันใช้ชีวิตอยู่แต่กับการทำงาน วนลูปกับพนักงานประจำ แล้ว ฉันก็เริ่มเบื่อแล้ว เพราะว่าอะไร ฉันรู้สึกว่า ตอนนี้ ฉันเข้าสู่ช่วง Burnout หมดไฟ หมดกำลังใจ หมด passion ในการทำงาน อาจจะได้ความที่เจอเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่าง กลาง มันก็เลยทำให้ฉันรู้สึกว่า ฉันเบื่อ แล้วก็ รู้สึก เอาจริงๆตอนนี้แบบรู้สึกไม่อยากไปทำงานแต่ก็ต้องไปเพราะว่า มีภาระ อันใหญ่หลวง ก็เลยจะต้องไป ก้ำกลืนฝืนทนไปแล้วก็ The show must go on ในการทำงานในแต่ละวัน ใครเป็นเหมือนฉัน แบบ อาการ Burnout มันเป็นยังไง ไม่รู้แต่สำหรับฉันฉันรู้สึกแบบ เบื่อไม่อยากไปทำงานเพราะเจอเหตุการณ์ที่รู้สึกว่า ไม่โอเคไม่ประทับใจ ก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากไป เป็นเหตุการณ์อะไรที่มันรู้สึกว่าเราทำเต็มที่ แต่ ก็นั่นแหละมันวนลูปเนาะ พอมันวนลูปมันก็ อย่างว่าแหละงานประจำ ก็ทำงานมากคนหลายความอะไรอย่างนี้ มันก็เลยรู้สึกว่าหมด passion ตอนแรกเข้าไปก็คือมี passion แบบ ไฟแรงมากแต่พอสักพักนึง มันยังไงนะอะไรอย่างงี้ไง มันก็เลยแบบรู้สึกว่า โอ๊ยเบื่อจังเลย ไม่อยากไปทำงานจังเลยแต่ก็ต้องไป เข้าใจปะก็ต้องไปว่าแบบฉันมีภาระนะฉันมี something ที่ต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ย ก็ไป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 ให้มันจบอะไรอย่างเงี้ย ในแต่ละวันมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเว้ยแล้วก็มันจะรู้สึกแบบ อย่างเงี้ยบ่อยๆเหมือนแบบอารมณ์แบบหายใจตื้นอะหายใจตื้นหายใจไม่ทั่วท้องอะไรเงี้ย แบบ ไม่รู้สิ ไม่รู้ รู้สึกแบบนั่นแหละ ทุกอย่างเยียวยาด้วยการกินแล้วก็นอน แล้วก็หยุดพักแล้วก็ออกไปหา passion อะไรใหม่ๆคือถามว่าเฮ้ยเบื่อแล้ว ทำไมไม่ตัดสินใจที่จะออก จริงๆถามว่า มีความคิดนั้นไหมมีแต่ว่า คนเราเนาะการทำงานประจำอ่ะมันไม่ใช่ว่าอุ๊ยจะปุ๊บปั๊บออกได้เลยอะไรอย่างเงี้ย เราคือพนักงานประจำ เข้าใจปะนั่นแหละคือประเด็น จริงๆเราไม่จำเป็นต้องทนนะ ถ้าเราเจออะไรที่มันแบบ รู้สึก toxic อะ เราไม่จำเป็นต้องทนนะเว้ยเอาจริงๆดูปลาเดี๋ยว นี่ให้ดู นี่เห็นไหม อุ้ยเห็นนิ้วมันแจ๊เพราะว่าใช้มือ แสบน้ำจิ้มไข่กว่ากระแสบเลย เอาจริงๆถ้าเราเจอเหตุการณ์ที่มัน toxic คน toxic หัวหน้า toxic เพื่อนร่วมงาน toxic จริงๆเราไม่จำเป็นต้องทน เพราะเราไม่ได้สำคัญอะไรกับองค์กรขนาดนั้นถูกปะ ถ้าหัวหน้า toxic สิ่งที่เราทำได้ก็คือเปลี่ยนหัวหน้า หัวหน้าคนนี้อาจจะไม่เหมาะสมกับเราเราก็เปลี่ยนซะ เพื่อนร่วมงาน toxic ก็เปลี่ยนเพื่อนร่วมงาน แค่นั้นเลยไม่มีอะไร แต่ถ้าตัวเรา toxic ทำใจนะก็จะไม่มีคนคบเรา แค่นั้นเราก็ต้องยอมรับกฎข้อนี้ให้ได้ เนี่ย สิ่งที่ฉันเจอแล้วฉันก็ยอมรับมันได้ไงฉันก็เลยสามารถที่จะ ยังไปทำงานได้ในทุกๆวัน อย่าง สุขบ้างทุกข์บ้าง แต่ฉันก็ไป เพื่อเงินไม่มีอะไรหรอกคือบางอย่างอ่ะเราต้องอดทนเพื่อบางสิ่งที่เราต้องการต่อให้สิ่งนั้นมันได้มาด้วยความยากลำบากหรือรู้สึกว่าโอ๊ยฉัน ไม่อยากเลยโอ๊ยฉันนู่นนั่นนี่แต่ ถ้ามันจำเป็นโดยเฉพาะเงินมันก็ต้อง อ่ะ ฮึบฮึบอย่างนี้ไงเข้าใจปะ การกินและการนอนจะเยียวยาทุกสิ่ง กินเสร็จอาบน้ำนอน ก็จะบอกอาบ ยังไงกับบลู แสบไหมล่ะ เยอะว่า โดนกินเท่านึงก็แสบอยู่ โอ้ยวาสนาอยากมีผัวรวยเด้ นอนสินอนตีดากใส่พัดลมมึง คันแต่ว่าได้ผัวบัดใดกัน เลี้ยงแต่เขา วาสนาข่อย วาสนาเป็นผู้นำผู้ชาย ได้ผัวบัดใดแทนที่ผัวจะคิดให้ บ่มี คิดเองหมดทุกอย่างคิดเองหมดทุกอย่างเป็นสร้างเท้าหน้าเท้าหลังให้มันพร้อม เป็นทุกอย่าง ไปจนว่าเบื่อนี่ล่ะ จนว่าอยากหาผัวรวยนี่แต่ว่ามันจน เลย โอ้ยผัวรวย หาเช้ากินค่ำมือแบบเนี้ย แต่ว่าก็ภูมิใจในตัวเองนะ ภูมิใจที่ตัวเองเลี้ยงตัวเองได้ แบบสองมือสองเท้า10 นิ้วมือ10 นิ้วเท้า เรื่องทั้งคนอย่างทั้งหมาใดเรื่องเจ้าของใดอุ้ยมีความสุขว่ะ นี่ก็อาจจะทุกข์แน่บางเทื่อเอา เพราะว่าเวลามันแบบว่า เราอะ อยู่คนเดียวใช่ไหม เราจะปรึกษาใครมันก็ปรึกษาไม่ได้เข้าใจไหมบางทีเราก็อยากมี คนคู่คิด ที่แบบเอ้ยร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเราเข้าใจในสิ่งที่เราเป็น จับมืออยู่เคียงข้าง ว่าแมน ผู้นึงหาผู้นึงเฮ็ดผู้นึงหาหรอจ้ะ ผู้นึงใส่อย่างเดียว ตลอดเวลาเป็นจังซั่น บอกเลยเบื่อ อยู่แม่งคนเดียวซะนั่นเลยเดียวเนาะ ป่านนี้ พอมาพองานที่มันเจอหัวหน้า toxic มันว้ายเฮ็ดจังไดข่อย แต่คุยกับหมาด่าแต่กับหมานี่ข่อย หมาข่อยก็หาวดมๆอยู่บนมือจะไม่เป็นหยัง ยายมาอยู่ยายมันกลับบ้าน จะกินไปแล้วก็ลืมมาจะของกินมันเถ่าแห้งแล้ว หมูมันตายแล้วแล้วมันเนี่ยมันไปใจอยู่ เห็นละ หัวหน้า toxic ไม่เหมาะกับเราเราก็แค่เปลี่ยนหัวหน้า เพื่อนร่วมงาน toxic ไม่เหมาะกับเราก็เปลี่ยนเพื่อนร่วมงาน ว่าเรา toxic เราก็แค่ไม่มีคนคบ นั่นแหละฝากไว้คิด ข่อยก็ต้องเจออยู่มือนี่ มันสูง อ้าวไม่เป็นอย่างดอก แต่ข่อยจัดการความรู้สึกแล้วก็อารมณ์มันเจ้าของได้โอ้ยเหลืออยู่นี่ กินแม่งไม่อ้วนโลด อย่าจือ มันหยุดหลายอยู่2 มื้อได้นี่มันจะสิ้นปีแล้วเอาฟ้าวใส่มันหยุด เดี๋ยวมันสิบ่คุ้ม ว่าบริษัทเขาบ่ได้จ่ายชดเชยให้ต้องฟ้าวใส่เนี่ยจังหน่อยนะ อ้ายจม มาอย่างไงมานั่งจมให้ซุมเจ้าฟังได้นี่บ่ฟังก็แล้วเด้อข่อยก็อัดไว้เบิ่งผู้เดียวดอก <laughs> บ่มีหยัง ถ้าเทื่ออนาคตข้างหน้าถ้าข่อยรวยเนาะ ข่อยจะกลับมาเบิ่งคลิปเจ้าของ อี เฮ็ด YouTube ไปหยัง เฮ็ด Facebook ไปหยัง มื้อนึง แต่ละปีแต่ละมื้อแต่ละดี แต่ละมื้อแต่ละ day ของเราอ่ะเราจะมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตทุกช่วงเวลาทุกช่วงอายุอยู่แล้ว ฉันก็เลยทำ YouTube ขึ้นมาเพื่อ ที่จะ บอกกับตัวเองว่าในตอนนั้นฉันเป็นแบบนี้ในตอนนี้ฉันเป็นแบบนั้นคือดูพัฒนาการของตัวเองในด้านที่ฉันอยากจะพัฒนาตัวเอง นั่นแหละ ก็ อาจจะยังไม่ถึงไหนแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องประกาศให้โลกรู้ว่าโอ๊ยฉันพัฒนาตัวเองนะฉันสำเร็จนะในเรื่องนี้ ไม่ บอ ไม่จำเป็นไม่ต้องการ ถ้าช่วงยังสร้างเฮาหูโตเฮา อย่าไปพิสูจน์ตัวเองให้ใคร รับรู้ให้ใครฟัง ก้าง แต่จงพิสูจน์ตัวเองให้กับตัวเราเองนี่แหละ ดูและฟัง เพราะฉะนั้นก็ บ่ซีเรียส แต่ว่าบ่จ่มซื่อๆดอกนั่งกินข้าวก็จ่มว่ามันมีเรื่องให้จ่มหลายเรื่องก็บ่ฮู้ว่าสิไปไสก็เป็นกลับมาบ้านแล้วก็เป็น introvert คุยได้กับคนเดียว ไม่ชอบเผื่อใครไม่ชอบเผื่อเพื่อน ผมไม่มู นี่จะมูอยู่เหมือนเฮ็ดงาน คุยกันในเรื่องงาน มูอีหลีแบบว่าคุยกันแต่ว่าปีแต่บ่มีดอก เขาไปมีลูกมีผัวมาแล้วแล้วข่อยบ่มีลูกบ่มีผัว ข่อยโสด ข่อยโสดคนมาข่อยโสด ข่อยโสดแห้งข่อยแห้งข่อยเหี่ยว ข่อยอยากมีผัว อยากมีผัวรวย แต่ยังบ่ถึงวาสนา วาสนายังบ่ถึงผัวรวย เดี๋ยวก่อน ยังบ่หวังหรอกวะ มันก็หวังอยู่ รู้สึกบ่หวัง บ่หวังแม้ล่ะ บ่ได้ก็บ่เอาแล้วเนาะ เนี่ยเดี๋ยวของมันได้ปานนี่ล่ะ อยากได้อิหยัง ก็ทำผัวรวย มีผัวรวยไม่เท่ามีผัวดี เห็นบ่เคยผิดพลาดมาแล้ว อันนี้คุยกับเจ้าของนี่ คุยกับเจ้าของ มีผัวรวยไม่เท่ามีผัวดีเข้าใจไหม แต่ถ้าเรื่องผัวดีแล้วก็ผัวรวย number one คนหาอย่างนั่งคุยกับเจ้าของคลิปทุกวันอาทิตย์อะเนี่ย คุยผู้เดียวได้นี่ทุกมื้อนี่ข่อยคุยผู้เดียว อย่าว่าข่อยเด้อ อีหลี อย่าว่า ข่อยบ่มีหมู่ข่อยเหงา ก็ได้ YouTube นี่ล่ะ เป็นเพื่อนคลายเครียด นั่งเว้าผู้เดียว มันจั่งใดก็สิ ออกไปนั่งเว้าหน้าบ้าน คนในหมู่บ้านเขาก็สิโทรเอิ้นรถมาอยู่ เบิ่งทรงแล้ว เฮ็ดงานกันหนักโพด เขากะฮ้ายว่าซั่น ว่ามันติดหนี้เป็น20 ล้านเฮ็ดงานว่ะ วันนี้ต้นเดือนเงินหมดละสัว เงินเกลี้ยงบัญชีละสัว <laughs> จ่ม จ่มไปเพื่อทีอิ่มแล้ว กินไปกินมากลางมานี่ อิ่มละพี่น้อง ขอบคุณนะตัวเอง ขอบคุณนะร่างกาย ที่สู้ทำงานมาทั้งคืน แล้วก็มานั่งกินข้าว แล้วก็มานั่งเว้าผู้เดียว เอ๊ะ สบายใจขึ้นเด้อล่ะ เออว่ะ ก็จริง ก็สบายใจ พูด หมาก็ไม่รู้เรื่อง รู้เรื่องอยู่คนเดียว สบายใจดี เออ โอ้ย เลิศอยู่นะ ว่าบาปไป เออ เขาก็แซ่บอยู่เด้อ แล้วก้างหลายเหรอ เฮ้ย มากินแล้วก้างหลาย ไปดีกว่า หาอาบน้ำนอนดีกว่า อิ่มละ ของแท้